ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด ฝันเห็นดวงจันทร์ มักเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกและการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ดวงจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องและการเติบโตในด้านอารมณ์ หากฝันเห็นดวงจันทร์จะหมายถึงการที่คุณต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ในชีวิต อาจเป็นการบ่งบอกว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบที่หนึ่งเทวดาประจำปีเถาะ บ่งบอกถึงการได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการได้รับพรจาก ท่านเทพเจ้า คุณจะได้รับการช่วยเหลือและการคุ้มครองในช่วงเวลาที่ต้องการ ไพ่ใบที่สองชูชก ไพ่ใบนี้หมายถึงการเดินทางเพื่อหาความรู้หรือการแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าในชีวิต ชูชกบ่งบอกถึงการที่คุณมีโอกาสเติบโตและการได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่สำคัญ เลขนำโชคของคุณได้แก่